สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สองพันยี่สิบห้า ทัวร์ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ๆยุทโธปกรณ์สุดล้ำและนวัตกรรมทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชื่นชอบการอัปเดตอาวุธรุ่นใหม่ล่าสุด หรืออยากรู้ว่าอาวุธยุคใหม่มีศักยภาพขนาดไหน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในระบบจรวดนำวิถีระยะสั้นที่ถูกพัฒนาและใช้งานอย่างแพร่หลายในหลายประเทศ โดยเฉพาะในภูมิภาคตะวันออกกลาง นั่นคือ Accular หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตร รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นระบบที่ได้รับการอัปเกรดครั้งล่าสุดจาก ไอ เอ็ม ไอ System หรือ Israel Military Industry ซึ่งปัจจุบันกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของ Elbit System Accular หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตร เป็นระบบจรวดนำวิถีที่ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินอย่างแม่นยำในระยะใกล้ถึงกลาง มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร และได้รับการพัฒนาขึ้นจากระบบ Grad Rocket หรือ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่หลายคนคุ้นเคยแต่ Accular นั้นก้าวล้ำไปไกลกว่าด้วยการเพิ่มระบบนำวิถี จี พี เอส และระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย ในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Accular ได้รับการปรับปรุงหอลอยจุดทั้งด้านความแม่นยำเทคโนโลยีการนำวิถีและระบบขับเคลื่อนโดยสามารถยิงได้ไกลสูงสุดประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งถือว่าไกลมากสำหรับจรวดขนาดนี้ และมีค่าความแม่นยำที่คลาดเคลื่อนไม่เกิน สิบ เมตร ซึ่งถือว่ามีความแม่นยำสูงในระดับ Tactical Precision Rocket หรือจรวดยุทธวิธีที่เน้นการโจมตีแบบเฉพาะเจาะจง สิ่งที่ทำให้ Accular แตกต่างจากจรวด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ทั่วไปคือระบบนำวิถีที่ติดตั้งไว้ในตัวจรวด มีทั้ง จี พี เอส และ Inertial Navigation System หรือ ไอ เอ็น เอส ซึ่งช่วยให้สามารถยิงโจมตีเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่สัญญาณ จี พี เอส ถูกรบกวนหรือใช้ไม่ได้ อีกหนึ่งความพิเศษของ Accular คือสามารถยิงจากแท่นยิงที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแท่นยิงแบบล้อเช่น Lynx หรือ เอ็ม สองร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม แอล อาร์ เอส รวมไปถึงระบบจรวดของ เอ็น เอ ที โอ ที่ดัดแปลงมาให้สามารถยิง Accular ได้ช่วยให้สามารถใช้งานได้กับกองทัพที่มีอาวุธต่างสเปคกันได้ง่ายขึ้น ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนระบบยิงใหม่ทั้งหมด ตัวหัวรบของ Accular หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร เวอร์ชัน สองพันยี่สิบห้า ก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกันโดยสามารถเลือกติดตั้งหัวรบได้หลากหลายชนิด ทั้งแบบระเบิดแรงสูงแบบเจาะเกราะหรือแม้แต่แบบสังหารเฉพาะบุคคล ทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูงมาก การใช้งานของ Accular หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร เหมาะกับภารกิจหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนภาคพื้นดิน การทำลายฐานที่มั่นของข้าศึกการต่อต้านกองกำลังติดอาวุธหรือแม้แต่การสกัดกั้นแนวเสบียงและเส้นทางการเคลื่อนกำลังของศัตรู โดยทั้งหมดนี้สามารถทำได้ภายในเวลาอันรวดเร็ว และไม่ต้องใช้กำลังพลจำนวนมาก ความเร็วของจรวด Accular อยู่ที่ประมาณแมท สองจุดห้า ซึ่งถือว่าเร็วพอสมควรสำหรับจรวดนำวิถีระยะสั้น เมื่อเปรียบเทียบกับจรวดในระดับเดียวกัน จรวดนี้มีประสิทธิภาพสูงกว่าในหลายด้าน โดยเฉพาะเรื่องของความแม่นยำและระบบควบคุมที่ล้ำสมัย และในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ยังมีการพัฒนาให้ระบบสามารถยิงพร้อมกันได้หลายลูกในเวลาเดียวกัน โดยมีระบบควบคุมที่สามารถล็อกเป้าหมายหลายตำแหน่งพร้อมกัน และยิงออกไปอย่างแม่นยำภายในเสี้ยววินาที สิ่งนี้ทำให้สามารถสร้างความเสียหายต่อข้าศึกได้อย่างรุนแรงในเวลาสั้นๆ ในแง่ขององค์การบำรุงรักษาระบบของ Accular ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายมีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมและสามารถเข้ากับระบบสื่อสารของหน่วยอื่นได้โดยไม่ต้องปรับแต่งมาก การฝึกใช้ก็ใช้เวลาน้อยทำให้กองทัพหลายประเทศให้ความสนใจเป็นพิเศษ หลายประเทศในแถบตะวันออกกลางยุโรปตะวันออกและบางประเทศในเอเชียได้เริ่มสั่งซื้อ Accular หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วโดยเฉพาะประเทศที่มีระบบจรวดรุ่นเก่าที่ต้องการอัปเกรดให้ทันสมัยขึ้น โดยไม่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างทางยุทโธปกรณ์มากนัก ราคาของ Accular หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นั้นขึ้นอยู่กับแพ็กเกจการสั่งซื้อแต่โดยทั่วไปแล้วราคาต่อหนึ่งลูกอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อหน่วย ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมระบบควบคุมการยิงและแท่นยิง แต่หากซื้อเป็นชุดหรือสั่งจำนวนมากราคาต่อหน่วยจะถูกลงได้มาก เมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธยุทธวิธีอื่นในระดับเดียวกัน Accular ถือว่ามีราคาที่คุ้มค่าเพราะให้ทั้งความแม่นยำความคล่องตัวในการใช้งานและความยืดหยุ่นในการติดตั้งทำให้หลายประเทศเลือกใช้งานแทนระบบรุ่นเก่าที่มีข้อจำกัดหลายด้าน ในอนาคต Elbit System ยังมีแผนจะพัฒนา Accular รุ่นที่มีระยะยิงไกลขึ้นและมีหัวรบแบบอัจฉริยะเพิ่มเติม ซึ่งอาจรวมถึงความสามารถในการเจาะเป้าแบบอัตโนมัติหรือเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนเพื่อระบุเป้าหมายแบบเรียลไทม์ได้อีกด้วย โดยสรุป Accular หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของอาวุธนำวิถีระยะสั้นที่รวมเอาความแม่นยำ เทคโนโลยีและความคล่องตัวมาไว้ในระบบเดียว ทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือที่มีบทบาทสำคัญในยุทธวิธีการรบยุคใหม่ และเป็นอาวุธที่หลายประเทศกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Accular หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตร ปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จักอาวุธล้ำๆแบบนี้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ สองพันยี่สิบห้า ทัวร์สวัสดีครับ